สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาฟังเสียงของตะวันฉายนะครับ เรียกได้ว่าเปิดใจนะครับแบบหมดเปลือกเลยนะครับ หลังจากที่แพ้น็อกมานะครับ ตะวันฉายก็มาบอกสาเหตุนะครับ ทำไมนะครับถึงแพ้น็อกนะครับ เพราะอะไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เรามาฟังกันครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจกันเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางทุกที่ที่ลงเกี่ยวผมว่าทุกคนให้กำลังใจผมขอบคุณมากๆครับ มันทำให้ผมตื่นไวขึ้นทำให้ผมแบบไม่อยากเสียใจนานครับ ทุกคอมเมนต์ทุกแรง ทุกกำลังใจทำให้ผม มีกำลังใจมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ไม่อยากให้ทุกคนสงสารผม ที่แบบเอ้ยเพิ่งมาต่อยคิกบ็อกซิ่งแล้วเอ้ยไม่ต้องคิดมาก ผมเตรียมตัวมาดีมากครับ ทีมของผมซ้อมหนักมากอะไรเตรียมตัวมาดี มันผิดที่ตัวผมเองที่ตั้งแต่วันชั่งน้ำหนักผมรู้ตัวเองแล้วว่าผมฟื้นไม่พอ ผมกินอะไรไม่ค่อยได้นะมันฟื้นไม่พอแล้ววันชกเนี่ย รู้ตัวเองแล้วใจมันสู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันทำให้สมองผมคิดอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็อาวุธที่ออกไปคือเบาอะไรเบาหมดเลย ออกได้แค่50%ออกเต็มที่ก็ออกได้แค่นั้น ก็คู่ชกก็เตรียมตัวมาดีด้วย แต่ก่อนอื่นก็เลยอยากขอบคุณแฟนคลับจริงครับ เดี๋ยวค่อยไปพัฒนากันต่อ ผมรู้แล้วว่าผมผิดพลาดตรงไหน อะไรตรงไหน ผมจะแก้ไข อยากให้ทุกคนลุยไปกับผมต่อ เป้าหมายผมยังเหมือนเดิม ผมจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ได้ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจเยอะมากๆครับ ขอบคุณจริงๆครับ
เราก็ได้ฟังตะวันฉายพูดไปแล้วนะครับ ไฟต์นี้นะครับตะวันฉายก็บอกนะครับว่าการเตรียมตัวอะไรนี่เขา100%นะครับเรียกได้ว่าเตรียมตัวดีมากๆนะครับซ้อมก็ซ้อมหนักนะครับแต่นะครับมันไปผิดพลาดตรงที่วันชั่งน้ำหนักนะครับชั่งแล้วนี่ตะวันฉายเองนะครับฟื้นไม่ทันนะครับแล้วก็กินอะไรไม่ค่อยได้นะครับทำให้วันชกนี่อาวุธจากที่จะหนักๆนะครับก็ออกได้เพียงแค่ 50%นะครับสมองนี่ก็คิดอะไรไม่ออกนะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าตะวันฉายทำไมเตะซ้ายน้อยจังนะครับทำไมเตะเบานะครับจากแข้งซ้ายหนักๆก็เพราะเหตุผลแบบนี้นะครับกินอะไรไม่ค่อยลงนะครับแล้วก็พละกำลังอะไรนี่ก็หายนะครับไม่ฟื้นนะครับฟื้นไม่ทันนะครับก็เลยทำให้อาวุธที่ออกไปนี่เรียกได้ว่าเบานะครับก็ตะวันฉายก็บอกนะครับออกเต็มที่หนักเต็มที่ก็ได้แค่นั้นนะครับวันนั้นนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการกินนะครับกินไม่ค่อยลงแล้วนี่นะครับพละกำลังการฟื้นตัวนี่ก็สำคัญนะครับสำหรับนักมวยที่ชกรายการวันนะครับและตะวันฉายก็บอกนะครับว่าคู่ชกก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับแต่ตะวันฉายนี่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับก็จะนำข้อผิดพลาดนะครับเขาก็รู้ข้อผิดพลาดในไฟต์นี้นะครับเขาก็จะเตรียมไปแก้ไขในอนาคตนะครับและเป้าหมายก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมนะครับต้องการที่จะเป็นแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งให้ได้นะครับเราก็ลุ้นนะครับแล้วก็ให้กำลังใจตะวันฉายต่อไปนะครับดูว่าเขาจะไปถึงฝั่งถึงฝันเขาหรือเปล่านะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่านักมวยที่มีความพยายามนะครับตะวันฉายเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่มีระเบียบวินัยมากๆนะครับและก็เรียกได้ว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนนะครับและเขาก็จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้นะครับเราก็รอลุ้นแล้วก็เอา เรียกว่าเป็นกำลังใจให้ตะวันฉายนะครับ สู้นะครับ เราทุกคนก็รอดูความสำเร็จของเขานะครับ นี่คือข่าวที่เราจะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ แบบสดๆ ร้อนๆ นะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ